ครับผลงานรวมของเรานะครับ กินแต่ช่วงกลางวันนะครับ ใช่เดียวกันนะครับฟุ้งเดียวกัน สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปตกปลากันที่เขื่อนลำปาวนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมเป็นหมายล็อกเก้านะครับ หมายรับล็อกเก้าเดี๋ยวเรา เริ่มเดินทางกันเลยครับ ทางเข้าแรกนะครับ ถนนเส้นหลักไปสหสขันธ์นะครับผม บ้านคำปฐม ทางเข้าจะติดโรงเรียนเด็กเล็กนะครับ จะติดศูนย์เด็กนะครับผม ครับผมแล้วตรงมานะครับจะมาเจอโรงเรียนคำปฐมนิคมสงเคราะห์ครับ เลี้ยวขวา ก็มาตามผมได้เลยนะครับ เส้นที่ผมมานะครับจะมาทางเส้นในเมืองกาฬสินธุ์นะครับผม ถ้าตรงไปอีกก็จะเป็นอำเภอสาสขันนะครับมาถึงซอยนี้เราก็ เลี้ยวขวานะครับผม ทางวัดเวสสุวรรณ โรงเรียนวัดเวสสุวรรณนะครับผมครับ ก็เลี้ยวซ้ายครับผม เลี้ยวซ้ายไปข้างโรงเรียนวัดนะครับ ครับแล้วก็โค้งมานะครับมาถึงตรงนี้นะครับ จะเป็นทางลาดยางนะครับให้เราเลี้ยวซ้ายครับผม อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับที่ผมมานะครับมาครั้งแรกก็หลงทางครับ เสียเวลาเป็นชั่วโมงนะครับผมมาครั้งแรก มาทั้งคืนด้วยครับ ถ้าใครมาไม่เป็นก็มา อ่าตามที่ผมได้เลยครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มาถึง
บ้านสีสมบูรณ์นะครับตรงนี้
ครับ แล้วก็พอมาถึงโรงเรียนบ้านศรีสมบูรณ์นะครับ มาถึงโรงเรียนบ้านศรีสมบูรณ์นะครับเลี้ยวขวา อ้อมโรงเรียนนะครับผม ครับแล้วก็เลี้ยวขวาอีกรอบนึงนะครับ ครับเลี้ยวขวาตรงนี้ครับผม แล้วก็ยาวแล้วทีนี้ ครับพอมาถึงตรงตรงนี้นะครับจะมีหลักเขตนะครับ หลักอ่า สีขาวแดงนะครับสองฝั่งอย่างนี้นะครับผมครับ นะครับแล้วก็จะมีทางเลี้ยวขวาตรงป่าไผ่นะครับ ตรงนี้นะผมให้เลี้ยวขวานะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงหมายแล้วครับ ประมาณสองกิโลสามกิโลนะครับ ทางจะไปยากนิดนึง ก็เลี้ยวซ้ายนะครับมาถึงแยกสามแยกตรงนี้เลี้ยวซ้ายนะครับจะเป็นต้นอะไรไม่รู้จะเป็นป่ามันนะครับผมครับให้เลี้ยวซ้ายมา มาถึงตรงนี้นะเลี้ยวซ้ายนะครับ อ่าตรงต้นพุทรานะครับสังเกตจากต้นพุทราอีกแล้วนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาฝั่งขวามือนะครับ จะมีคอกควายนะครับคอกควายคอกวัวอยู่ ให้เรา เลี้ยวขวา เลยคอกควายจะมีซอยเลี้ยวขวานะครับแคบๆนะครับผม นะครับคอกวัวคอกควายนะครับ ให้เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับอ่าถ้าตรงลงไปก็ได้นะครับแต่มันจะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับรถ ผมเตี้ยนะครับไปยาก นี่นะครับจะมีต้นมะขามนะครับเอ้ยไม่ใช่มะขาม ต้นหน้าหน้าต้นขี้เหล็ก เดี๋ยวเรามาตามถนนเลยครับ ถึงแล้วครับ โอ้โหคนเยอะเลยครับผม เดี๋ยวลอง ลองไปหาที่ดูกันครับครับตอนนี้ก็ลงเบ็ดเรียบร้อยครับผม นานาก็ ห้าหกเจ้านะครับอยู่ด้วยกัน พอดีว่าสองเจ้าแกกลับนะครับตรงนี้เลยลงแทน ยังไม่ได้สักตัวนะเพิ่งลงเบ็ดเมื่อเสร็จเมื่อกี้ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันตอนเย็นนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามโมงครับ
ก็จะฝากไปกินเลยเสียยกเบิ้ลกระทั่งเห็นละ โอ้ยกระทั่งสักสามร้อยนะ
มาครับ ตัวแรก ลงเบ็ดได้ประมาณยี่สิบนาที
เคยไปดีวังเลย
เม็ดโฟมเต็มปาก
กินในห้องบริการหาคำนี่คิดว่าวางเลย มันกินนี่ไม่ทั้งขา
นั่นโลครับผม
เออ เพิ่นมารุ่นเพิ่น วางเลยลูกพี่ เก็บของเลยเนี่ยตัว
มาเลยครับ ก็เลยเก็บไม่เสร็จ
แต่แมวหรอเจ้า
บอดครับ วายวายวาย
ประมาทก็มันบ่ได้ดิ
ขั้นหอดนี้แล้วรุดนี่
ยกเลยลากมาเลยวะนี่เออ เต็มปากว่านั่น
เออ
แต่ว่าซ้ายสิขาด
ใส่เดียวกันนะฟุ้งเดียวกัน หังใส่
มันอยู่นี่อยู่แล้วปลาน่ะแต่มันบ่เข้ากินเนี่ยคือ
ฟุกก็ซื้อหรอครับ
นี่มาจะหมดขึ้นพุ่นเนาะ นอนนี่นี่ขึ้นนึงเหรอ
เราวันผมกับมาแต่ยังมือขึ้นครับไอ้มาได้ยังมือเศร้า มาได้เก้าโมงหอดช่วงบ่ายสามนี่ครับ <laughs> ไว้แต่นายครับ <laughs> โอ้ย
นี่น้องเอาอีกแล้วนั่น
ปลาเพีย อีหลีวะแม่นครับ
<laughs> อ่าตัวนี้ปากกาครับผมไม่ใช่ปลานิล
สายหวาน
<laughs> โอ้ยปลาน้อย
เอา เนี่ยบ้านทุกคนกิน
<laughs> ผมเอาไปเรื่อยๆผมไปกินเถอะไม่ต้องไปให้ผู้เฒ่าเลย
เอาไปหอเทียนมันอยู่ไหนก็อยู่
ปลายังกะสัง
เนี่ยกับบ่กลัว
<laughs>
บัวมันมีคนกินไหมครับ กับปลาเขาบ่
มาตัวครับผม ปั้นเหยื่อไม่เสร็จเลย เพียแบนครับ
กินคือโคตรเมียแต่ละต้อง
มองได้ครับทางมองไฟเห็นบ่ ป่ายันเขาอยู่แบบเสมอนี่ไม่แกง อืม ใกล้บ้านผมนะตะกี้ผมไปมิแต่ได้แต่ปลาหน่อย เคยได้ยี่สกเทื่อนึงครับ แต่สิบบ่มันได้เป็น ฟุกได้เสยแบบสมือนี่ไปยังไงก็บ่ได้
จันทร์กับยี่สกบ่ค่อยสนใจก็ดอก ออกไปมันบ่มีคนกิน
อืม
โอ้ยถ้าโทษกันโอ้ใหญ่เลยอาจารย์ผมไปได้เมื่อนั้นโลสอง ปลานิ่นนะ ตรงไหน โอ้เขาเฮ็ดอันพันน้ำบ่แม่นบ่ เขาเฮ็ดที่อยู่อันห้วยเพิ่งแม่อาจารย์ นั่นล่ะ ผมตีอยู่ ตีด้วย นั่นเห็นบ่ มันสิเขากับเขาง่ายๆอยู่นะ ก็แต่บ่ค่อยไปเด้กระโดดกวนนะ ผมว่าแต่ไปเล่น ยามแลงอยู่คิดว่าสินั่นอยู่ผมนี่ กินกุ้งเนี่ยอาจารย์ ผมบอกกุ้งไปนี่นะ มันกินสองตัวผมได้ตัวเดียว สับบ่ทัน ตัวใหญ่ๆมันยอมลงเลยนะ
ห้าโมงครึ่งครับผม ไอ้พอซับโบขึ้นนี่เบิ้งยี่ตัวได้ปะ <laughs> ย้ำแล้วผมก็เงียบแล้ววันนี้
ยันลงยันลง นั่นยิกยักยิกยักยิกยัก
อืม แมนบ่นี่ โอ้แมน มาแล้วครับหนึ่งตัว หัวตาลครับ เป็นซองเขียว นินครับนินโบ ตัวนี้กดค้างเลยครับ โอ้โบมาแล้ว ตอนนี้ถ้าจะโปกครับตัวนี้ สองคันรู้เรื่อง ตอนนี้ต้องมีโลกว่า เทียบไซส์ พอดีครับผม เน้นไซส์นี้ครับ ล็อกเก้า เมื่อไอ้เต้ยส่งนักเรียนผมมาเมื่อแรกคุณแล้วตกคุณแล้วพ่อมองไงสูบน้ำไหม <laughs> หาทุ่มหนึ่งคืนแล้วตัว เมียนครับ น้ำจีพีเอสเนาะ <laughs> วาย ตีเบ็ดสองครั้งครับผม อืมมันเสียเวลากินแล้วเนาะบัด ไปครับนะไปครับไปครับ มาแล้วครับผม ตัว ข้ามครับ ตีเบ็ดแค่คันเดียวนะผม เอาเฉยเลย ปรับมุมกล้องแป๊บ ติดต่อหลุดนะครับนั่นนะ ครับหญ้าเต็มตะกร้อแล้วผม ครับเม็ดโฟมล้วนครับ ศูนย์จุดห้า ตามต่อครับเสียดายมาก ผมก็ รอบๆเรานะครับไม่มีใครเลยมีแค่เราคนเดียวนะครับ หมาอยู่กลางป่าด้วยครับผม เราลุ้นกันนะครับว่าคืนนี้ จะเป็นยังไงนะครับก็อยู่ประมาณ อ่าถ้ามันมีอาการก็จะอยู่ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับถ้ามันเงียบเลยก็ ไม่เกินสามทุ่มนะครับก็จะกลับแล้วผมครับก็ เราติดตามชมครับผม ไปครับ อ่ามาแล้วครับ
หลงโอ้หลงทาง
<laughs> แขกรับเชิญ
หลง
อ่ะทดสอบแบบ
หลงทางอยู่หม้องอันเจ้าพาหลงเทื่อแรกอะ
บ่
จำผิด
ขี่เลยมาพี่บ่
มันมืด แม่นข้อยลัดเลาะอยู่เดะแต่ว่ามาบ่ฮอด
บ่ <laughs> เดินมาก็สิคำฮอดนี่
สิบยี่สิบนาที
บ่ นี่สองคันนี้เขาตีเลยนี่
ถึงอยู่
นั่งเล่นจะข้าวกันยังตี
ไหวป๊อก
ปิดคิวเฉยครับ ไวป๊อก ครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ <laughs> เวลาเที่ยงคืนนะครับ เอาอีกแล้ว
ไม่เหลือครับ ไม่รอด
ไปไหนก็ไม่รอด <laughs> เปียกกันไข่ครับงานนี้ เราติดตามครับว่าฝนจะหยุดตอนไหน ตอนนี้ขอนอนแป๊บ เฮ้ย อย่ามาบาบอยู่ข้างนั้น จบแล้วจบแล้ว เรียบร้อยดีครับฝนตกลมแรง สภาพครับ เดี๋ยวจะลอกโผล่หัวมา คำจะพูด เรียกหมายช่วงนี้ว่า ระวังดีๆครับผม โอ้ว้าว นะครับผลงานรวมของเรานะครับ กินแต่ช่วงกลางวันนะครับ พวกฝากหน่วงแห้งเนี่ย แต่ช่วงกลางวันกลางคืนไม่ได้ตัวนะครับหลุดหมดกลางคืนได้สวายป๊อกตัวเดียว ก็หลุดไปเกือบสิบครับวันนี้ เบ็ดสองตัวน้ำขึ้นนะครับหญ้าเยอะ ก็ได้โบมาตัวเดียวนะครับที่เหลือก็ไซส์ดันโลหมดเลยแล้วก็มีปากกาตัวหนึ่งกับกระมังโบนะครับตัวนี้โคตรใหญ่เลย น่าจะมีเกือบครึ่งโลได้นะครับตัวนี้ ถ้าใครชอบคลิป ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยใครสงสัยอะไรนะครับเรื่องการตกปลานะครับหรือสูตรเหยื่อหรือว่าเทคนิคอะไรต่างๆนะครับก็ คอมเมนต์สอบถามได้นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปอธิบายให้นะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ